โอเคไป เป็นไงพี่
มาดี แต่มันก็จะมันจะเริ่ม
เดิน เดินเดินเออ
ใช่มันจะเดินเรื่อยๆ แต่มันก็ไม่ได้หวือหวายางด้วยแหละ
ใช่ครับ
ห้าห้า
ซี วี ที หนึ่งจุดสอง Yaris หนึ่งจุดสอง ซี วี ที นะครับ กล่อง จี ไฟ Stand Alone จังหวะกระแทกกระเร่งร้อยก็มาเลยใช่ไหม
ใช่
เสียวมอไซค์ จังหวะเลยร้อยยี่ลองกระแทกเลยพี่ โอเค ถ้าแตกต่างก่อนที่จะก่อนจะจูนเก็บนะ
แตกต่าง
โอเคนะครับกับสายโตนะครับ ค่อนข้างโอเคนะ
ใช่
ขวาครับ จังหวะต่อเกียร์โอเคนะไม่อื้อๆอ่ะ แต่มีการทดสอบของเกียร์ ซี วี ที นะครับ หนึ่งจุดสอง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ